ใหม่ประชุมพล วัดนี้สร้างในสมัยอยุธยาตอนกลางถึงตอนปลาย สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงสันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ภายในวัดมีโบราณสถานที่สำคัญ ได้แก่เจดีย์ประธานย่อมุม 12 ฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส อุโบสถได้รับการบูรณะขึ้นใหม่บนฐานอาคารเดิม และวิหารที่ภายในประดิษฐานหลวงพ่อทรงธรรม เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องปางมารวิชัยสมัยอยุธยา และมีภาพจิตรกรรมฝาผนังอยุธยา เป็นภาพพุทธประวัติ ภาพเทพชุมนุม ภาพนักศิษย์วิทยาธร ลายพันพฤกษา และแถวต้นไม้แทรกด้วยภาพสัตว์